โอเคสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่ มีความ ซับซ้อนทางด้านตัวเลขดีกว่านะคะ ขึ้นมานิดนึงที่จริงหลักการย้ายเนี่ยเราได้แล้วละแต่ว่ากรณีที่มันมีเศษส่วนมีทศนิยมเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ลองมาดูอันนี้กันเนาะ เช่นไปต่อที่ข้อ 15 เลยแล้วกันนะคะ 15 นะคะ 0.4x บวก 1 เท่ากับ 1.4 นะคะ ลองทำไปพร้อมกันเลยเนาะ 0.4x อยู่ที่เดิมนะคะ 1.4 อยู่ที่เดิม บวก 1 ย้ายมาเป็นลบ 1 ค่ะ ตอนนี้ได้ 0.4x เท่ากับ 0.4 เพราะฉะนั้น x เลยมีค่าเท่ากับ 0.4 หารด้วย 0.4 x จึงเท่ากับ 1 นะคะ อันนี้กรณีแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้ เนาะ ทศนิยมนะคะ ลองมาเป็นตัวนี้บ้างแล้วกันเนาะ 3.6 นะคะ เท่ากับลบ 4.5 ลบ 0.18x นะคะ เหมือนเดิมนะ เวลาเราย้ายนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ ย้ายอะไรดี ย้ายลบ 4.5 ก่อนก็ได้เนาะ เป็น 3.6 บวกกับ 4.5 นะคะ เท่ากับลบ 0.18x นะคะ บวกกันได้ 8.1 นะคะ เท่ากับลบ 0.18x ใช่ไหม 8.1 น่าจะใช่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ 36 เพราะฉะนั้นนะคะ x ตัวเดียว เอาแสงหายนะ x เลยมี 8.1 หารด้วยลบ 0.18 เท่ากับ x นะคะ ทีนี้จะทำยังไง 8.1 กับ 0.18 นะคะ จะหารกัน ได้อย่างไรนะคะ Cher แนะนำเป็นอย่างนี้นะคะ คือคำตอบเนี่ยติดลบแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Cher ทดนะ ทดตรงนี้แล้วกันเนาะ 8.1 นะคะ ติดลบไปด้วย0.18 ลบไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ถ้า Cher คูณ 10 เข้าไปนะคะ มันจะทำให้เหลือลบ 81 ส่วนด้วย 1.8 ดูดีนะ เพราะนั้น Cher จะคูณ 10 อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นลบ 810 หารด้วย 18 ทีก็ ตั้งหารได้แล้ว นะคะ810 นะคะ หารด้วย 18 ได้อยู่ที่ลบ 45 นะคะ โอเค ดังนั้นก็เลยได้ x เท่ากับลบ45นะคะคำตอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นความซับซ้อนทางด้านตัวเลขนิดหนึ่งนะคะ ไปดูต่อนะคะ ข้อ 16 นะคะ กรณีที่ตัวเลขมันเป็นแบบ2ส่วน 3x ลบ3ส่วน 4x เท่ากับลบ1นะคะ คูณไขว้เลยค่ะ นี่ 2 เป็น 8x นะคะ อันนี้ 3 3 เป็น 9x ส่วนด้วย4คูณ3ได้ 12 เท่ากับลบ1แน่นอนข้างบนได้ลบ 1x ส่วน 12 เท่ากับลบ1ทีนี้ก็ย้ายทุกอย่างหนี x นะคะลบ1คูณ12 ได้ลบ 1x เท่ากับลบ12 เพราะฉะนั้น x เดียวเลยมีค่าเท่ากับลบ12 หารด้วยลบ1ลบเจอลบเป็นบวกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 12 หาร 1 ได้ 12 นะคะ โอเค ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องการย้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ปัญหาก็จะอยู่ที่ว่าตัวเลขเป็นทศนิยมบ้าง เศษส่วนบ้างนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาลองดูโจทย์ที่มันมีความน่าสนใจขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ 3x นะคะ บวก 2 วงเล็บ x ลบ5เท่ากับ0นะคะ ที่สำคัญคือตรงนี้อะไรที่มันติดวงเล็บอะค่ะ เครื่องหมายด้วยเนาะ เราคูณเข้าไปก่อน ได้ 3x บวก 2x ลบ5 2 เป็น 10 เนาะ เท่ากับ 0 ก็จะรวมกันได้แหละ 5x ลบ10 เท่ากับ 0 5x เลยเท่ากับ 10 นะคะ แล้วก็ x ก็เลยมีค่าเท่ากับ 10 ส่วน 5 x เลยตอบ 2 ลองมาดูแบบข้อนี้กันบ้างนะคะ ข้อ 17 เมื่อกี้ 16 เนาะ เรามาลองดูข้อ 17 นะคะ กรณีนี้นะคะ 1บวก 2x นะคะ เท่ากับ 10 ส่วน 3 อย่างนี้จะคูณเข้าก็ได้ แต่ว่าไม่คูณก็ได้นะคะ ตอนนี้มันอันนี้อยู่ใช่ไหม กลายเป็น 1บวก 2x มีค่าเท่ากับ 10 ส่วน 3 เนาะ 3 หารอยู่ย้ายไปคูณค่ะ ส่วน 2 คูณอยู่ย้ายมาหาร แบบนี้ได้เลยนะ ตัดได้เลยนะคะ 2 1 2 2 50 ตอนนี้ได้ 1บวก 2x เท่ากับ 5 นะคะ 2x เลยมีค่าเท่ากับ 5 ลบ 1 นะคะ 2x เท่ากับ 4 x เดียวเลยเท่ากับ 4 ส่วน 2 เพราะนั้น x เท่ากับ 2 นะคะ โอเค ทีนี้มาลองดูแบบนี้กันบ้าง น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ใกล้จะครบทุกแบบแล้วล่ะ2ส่วน3นะคะ 6x บวก3แล้วก็ยังมาลบ5ส่วน2เท่ากับ7ส่วน2นะคะ แบบนี้ตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดคือตัวนี้นะคะ ย้ายออกก่อนเลยค่ะ ง่ายๆเนาะ2ส่วน3นะคะ 6x บวก3เหมือนเดิม จาก7ส่วน2ก็ย้ายไปเป็นบวก5ส่วน2จาก5ส่วนลบ5ส่วน2ย้ายเป็นบวก5ส่วน2เนาะ ตอนนี้ได้ลบ2ส่วน3นะคะ 6x บวก3เท่ากับ12ส่วน2นะคะ ก็ตัดทอนนิดนึงเนาะ ได้6นะคะ ที่จริงย้าย3ไปคูณย้าย2ไปหารเลยก็ได้ แต่ว่าเพื่อความไม่งงนะคะ เราจะเอาลบ2ไว้ก่อนอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ย้าย3ไปคูณนะคะ ได้18เนาะ จากนั้น 6x บวก3แล้วเราก็ย้ายลบ2ไปหารนะคะ สิ่งที่เราจะได้คือ 6x บวก3เท่ากับลบ9นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ทีนี้ก็เข้าสูตรเดิมลบ9ลบ3นะคะ 6x เลยมีค่าเท่ากับลบ12 x เลยมีค่าเท่ากับลบ12หาร6 x เลยเท่ากับลบ2ประมาณนี้นะคะ หลักการย้ายนะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกโจทย์ต่างๆเนาะ โจทย์เขาเรียกโจทย์อะไรนะ โจทย์ปัญหาเหรอ ประยุกต์นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ กับเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่า part ต่อไปนี้เขายกไปอยู่ในม.2 หรือเปล่านะ เดี๋ยว Cher เช็คให้นะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องการย้ายข้างสมการแก้สมการนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยนะคะ ครบจบทุกกระบวนความนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากได้เพิ่มเติมนะคะ โจทย์เพิ่มเติมแจ้งในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ